ว่าไม่มีวันจบสิ้นนะนะงานออกแบบแบบนี้ ผมถึงเรียกว่างานแบบนี้มันเป็นปัญญาและไม่ต้องกลัวว่าจะสูญหายเลยนะมันมีแต่จะงอกงาม ไอ้พวกที่คัดของเก่านี่จะสูญหมด ไม่มีทาง ทำไม่ได้ ผมไม่เชื่อคนโบราณก็มีทั้งดีทั้งชั่ว คนปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันมันมีปนกันนี่แหละ คือเราชอบอ้างโบราณโบราณ คุณคุณอ้างโดยที่ว่าคุณไม่พัฒนาศักยภาพคุณจะพูดอย่างนั้นอ่ะ อืม อ่ะถ้าโบราณทำดีไม่ทำดีอย่างเขาอ่ะทั้งนั้น มึงก็ไม่เอา มันจะพูดให้มันเป็นยาดำว่ากูไม่เห็นว่ามึงทำได้เรื่องเท่านั้นเองอ่ะ เออ ใครวิจารณ์ว่าไงกูไม่มีคำวิจารณ์ แต่กูรู้ว่ามึงนี่เลวแค่นั้นอ่ะจบมันพูดกันอย่างมันเหมือนอย่างนั้นเนี่ยแต่นี่มันเป็นการคิดหาเหตุผลเหตุผลนี่ใครจะมานั่งประดิษฐ์คำพูดเนี่ยประดิษฐ์อะไรอ่ะ ทำอีกร้อยหลังผมก็มีคำพูดได้หมดอ่ะเพราะว่ามันเห็นอย่างนี้ ที่เขาออกแบบสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่นะลองหาไปถามเอาไม้ไปจ่อที่ปากพูดสามคำจบแล้ว มันไม่เกิดการประมวลนะ เอาแล้วแน่ใจได้ไงว่าเขาเขาทำออกมาแม้จะสวยงามนั่นนะ มันแน่ใจได้ไงว่าเขาทำจากความคิดไม่ใช่บักบักบังเอิญบางทีมันกรพาไปนะ บางทีกรพาไปไม่รู้ว่าอะไรอ่ะแล้วมันโชคดีมันพาไปดีอ่ะ วันเออพูดถึงนครวัดเนี่ยนะวันนั้นน่ะ วันที่ผมจะบรรยายที่นั่นนะผมแบบหืม ผมไม่รู้จะทำไงนะ เพราะว่า คนที่มาฟังเนี่ย เด็กเนี่ยผมว่าเด็ก เด็กจะรู้เพราะมันฟังผมพูดมาทั้งเทอมแต่คนที่เขาอยากฟังคนอื่นๆที่เขาตามไปฟังดูมันไม่รู้เรื่องทำไงดีวะผมเลยพูดพูดไป จริงๆมันพูดได้ผูแบบ เราไม่จำเป็นต้องว่าไอ้คนที่ทำมัน ลุกจากหลุมฝังศพมาบอกเราว่ามันทำยังไงไม่จำเป็น เราเห็นอะไร คุณเห็นต่างกันยังไงคุณเห็นลึกซึ้งนั่นคืองานสร้างสรรค์มันบอกคุณแล้ว มันไม่ต้องให้คนตายลุกขึ้นมาจากหลุมมาบอกเราหรอกเพราะภาษางานมันพูดกับเราไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเออต้องพูดจากหลักฐานหลักฐานอะไรอะหลักฐานคือตาหูจมูกลิ้นกายใจกูนี่ไงเออ ถ้าเกิดเห็นอย่างนี้เป็นงานสร้างสรรค์ไม่ได้แล้วคุณจะสร้างสรรค์อะไรได้ คนสร้างสรรค์เป็นมันก็ต้องมองทุกอย่าง ว่ามันเป็นงานสร้างสรรค์อะไรตรงไหนใช่ไหมถ้าคุณคุณไม่เห็นแล้วคุณจะเอามาคุณจะคิดสร้างสรรค์ได้ยังไง อย่าลืมนะเวลาคิดสร้างสรรค์มันคิดจากอะไรอ่ะ ผมอาจจะเห็นใบไม้เนี่ยผมเอาไปคิดสร้างสรรค์อะไรได้แล้วเนี่ยอุ้ยสีพวกนี้มันเป็นสีที่ มนุษย์ส่วนใหญ่ หรือว่าสรรพชีวิตทั้งปวงเมื่อสูญสลายแล้วมันเป็นงี้เว้ย ผมอาจไปสร้างสรรค์ได้แล้ว มันไม่จำเป็นว่าใบไม้มันเป็นยังไงมาบอกเรานี่ นี่ตรงนี้ถึงได้บอกศิลปะไทยเนี่ยมันน่าเสียดายตรงนี้คือมันมีอิสระมาก ถึงขนาดที่ว่าเหตุผลที่จับต้องไม่ได้ แต่ว่ามันสร้างมโนภาพเฮ้ยมึงยกมาเลยหิมาลัย พระสุเมน อ้างนั่นหมดเลย เพื่อให้คนโอ้ ที่นั่นไม่มีใครไปถึงมันมีอยู่ เพราะถ้าไปถึงเนี่ยมันก็เอ้ยกูไปมาแล้วไม่เห็นมีเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวมันเถียง มันไม่เกิดมโนภาพการวมวมแวมแวมลับลับล่อล่อนั่นแหละผมถึงได้บอกว่าพวกศาสนาที่เขานับถือพระเจ้าเขาทำสำเร็จจากตรงนี้นะ จากการลำลายจากการพร่ามัวทางเหตุผลนี่แหละมันทำให้มีมโนภาพไปถึง อย่าลืมนะของที่มันเห็นอยู่แล้วมันไม่สงสัยนะ เออมโนภาพมันต้องสงสัยนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่สงสัยมันก็เกิดมโนภาพอีกแบบนะ เออมันอาจจะไปไม่ไกลเท่า อืมผมเคย สอนพวกปริญญาโทเนี่ย ผมสอนเรื่องสเปซเนี่ย เขาบอกเนี่ยพันก็เอาสเปซที่มันเคยมีอยู่ในงานออกแบบสร้างสรรค์เรา ผมจำได้ผมเอาภาพผมเอางานจิตรกรรมฝาผนังที่ไหนมาฉาย แล้วก็พูดเรื่องสเปซบอกในผนังมีสเปซไหม <laughs> ก็มันมีช่องหน้าต่างมีปราสาทนั่นน่ะสเปซทางนั้นน่ะ มันสเปซที่มันเกิดมโนภาพโอ้มันเป็นช่องเปิดถ้ายังปิดประตูอยู่ ก็เหมือนพนมรุ้งพิมายอะไรใช่ไหมที่มันเป็น ประตูหลอกหน้าต่างหลอกกันน่ะเราเห็นเป็นสเปซได้เพราะเขาปิดอยู่ไง มันก็เหมือนหน้าต่างเรือนเนี่ยมันปิดก็ มันปิดก็คือไม่มีช่องเปิดหน้าต่างแต่ ในความหมายมันเป็นช่องเปิดแต่ว่าไม่ได้เปิดโว้ยอย่างเงี้ยมันก็มันก็คนละอย่างกับผนังทึบแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยคนมันมีผมว่าคนมันมี ประสาทสัมผัสหรือมโนภาพของมนุษย์พิเศษอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรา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 เห็นว่าเวลา การเสพ จากสิ่งที่เขาสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องมีเรื่องพวกนี้ อืม ทีนี้ว่าเราเราไม่ประมวลกันเป็นความรู้เราคิดว่าโบราณเขาทำกันไหมเขาทำยังโอ้โหอย่าพูดมันล้าสมัยมากเลยอืม ผมว่าโบราณนะตัวแผลงอะ ตัวที่จะ คิดคดกบฏไม่มีเหมือนกันเลยเนี่ยคิดอ่านไปสารพัดอ่ะ เขายักย้ายไปจับไม่ต้นชนปลายไม่ถูกอ่ะ แล้วจะมาสอนแบบแผนอะไรอ่ะแบบแผนก็คือว่าไม่มีแบบแผนตายตัวนั่นเองอ่ะเป็นแบบแผน เนี่ยถ้าเกิดผม มาพูดถึงผนังอย่างกับผนังวัดโพธิคุณเนี่ย ผมทำอย่างนั้นเพราะอะไรอ่ะ เพราะสแปนเสามันมีปัญหามีหลายขนาดมากเดี๋ยวถี่เดี๋ยวห่างผมก็ทำไง ผมก็ใช้ลูกฟัก เป็นลูกเป็นลูกฟัก ทำเป็นเลียนแบบเครื่องไม้ใส่ไปที่ผนังแล้วขนาดลูกฟักไม่เท่ากันเลย แต่ว่ามองแล้วเป็นเรื่องเดียวกันได้เพราะเรามองไม่มีทางเห็นเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมเรามองเป็นตีบอะไอ้ที่เท่ากันมันก็เห็นเล็กลงได้ไกลๆอะ ผมรู้ถึงว่าเนี่ยเวลาประสาทสัมผัสของมนุษย์มันเป็นอย่างนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเสามันก็จะบังลำไรลำไรอยู่แล้ว อันที่สามมันไม่ได้เห็นเป็นรูปด้านนี้ยืนอยู่ตรงไหนมันก็เป็น perspective เพราะนั้นทำลายนี้ได้ ถ้าเกิดผมไปทำอีกแบบหนึ่งสิมันจะเห็นข้อพิรุธหนัก อ่า นี่ถ้าเกิดผนังเป็นเป็นแบบวัดเกาะใครก็จะมานั่งพูดเรื่องผนังแบบนี้ เวลาเราเวลาเราเวลาเราเอาเหมือนเราเอารูปเขียนนะเราเอา painting เราขนาดเนี้ย เนี่ยหกสิบสี่สิบเนี่ยเราเอาไปใส่กรอบถามว่าอาจารย์ต้องเลือกกรอบไหม อาจารย์เลือกกระทั่งวัสดุมันควรจะเป็นไม้เป็นเหล็ก เป็นอลูมิเนียมเป็นทองเหลืองทองแดงเป็นไม้ปิดทองเป็นไม้ทาสีขาวมันเข้ากับรูปเราไหมแล้วรูปเรานี่เป็นสีอะไรเราควรจะใช้กรอบสีเราเราใช้เมาส์แค่ไหนคิดไปนู่นเอาแล้วการจิตรกรรมผนังไม่ยิ่งกว่าแล้วทำไมไม่คิด ไปนั่งเล่าเรื่อง เอาถ้างั้น วัดใหญ่สุวรรณาราม ที่เพชรบุรี เขาเขียนอยู่เรื่องเดียวคือเทวดาในแสนโกฏจักรวาล มาบูชา พระพุทธเจ้า เขาใช้จังหวะซ้ำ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 กันนะ แล้วก็ทำเป็น ทำเป็นชั้นตั้งห้าชั้นมั้งชั้นบนสุดก็จบปลายผนังด้วยเส้นสินเทา แล้วก็มีไอ้พวกฤาษีนักศิษย์คนทันโผล่มาอีกเป็นตัวหยุด ดูแล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่าสนใจแต่สุดท้ายจังหวะซ้ำๆนั่นน่ะ โอ้โหมันเห็นถึงปริมาณไม่รู้จักจบจากสิ้นนิเทวดาในแสนโกฏจักรวาลเพราะเส้นอย่างเงี้ยมันเป็นเส้นสิ้นสุดไม่ได้นะอาจารย์ เส้นสินเทาที่อย่างเงี้ยมันจบที่ไหนอะ โอ้โห มันแปลว่ามายมก เยอะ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  เรื่องพวกนี้เนี่ยเหมือนกับพูดทรงยอดอะพูดก็ไม่ถึงยอดสักที ใช่ไหมไอ้นี่พอพูดถึงไตในก็ไม่เห็นต้องถึงดอกถึงดวงสักทีก็พูดแต่อย่างเงี้ย มันไปไม่ได้จริงนะพูดถึงลำยองอาจารย์ว่ามันก็ไปไม่ได้อีกอะ เพราะเราไม่ได้เห็นอย่างนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วโดย โดยธรรมชาติการเรียนรู้อย่างที่เราเองเนี่ยเคยประสบมาพวกเราเคยเป็นเด็กมาแล้วทั้งนั้นเราฟังอะไรมาล่ะ ใช่ไหมมันมาหลอกหลอนเราอยู่นั่นนะแล้วมันกักขังเราอยู่นะถึงได้บอกครับศิลปะไทยเนี่ยถ้าเราไปวุ่นวายอยู่กับไอ้ กับวิธีที่ว่าไม่เปิดตัวเองอันที่หนึ่งอันที่สองไปวุ่นวายกับกับเทคนิควิธีมาก ใช่ไหมบางคนเห็นความยุ่งยากของเทคนิควิธีแล้วเป็นงานวิจิตรพิสดารไปติดอยู่ตรงนั้นมันสร้างสรรค์ไม่ได้ มันมีแต่ process แปรปรวน แล้วก็เอาความยุ่งยากของ process นั้นน่ะมาเป็นโอ้โหงานอย่างนี้มันไม่ใช่ธรรมดานะแต่สุดท้ายออกมาใหญ่ได้อย่างนี้อาจารย์เห็นงานลายรดน้ำไหม ที่เขาพูดถึงลายรดน้ำกรมศิลปากรหรือใครเผยแพร่ วิชาการเฉพาะด้านอย่างเช่น lacquer work ที่เขาทำเป็นลายรดน้ำแหมเริ่มจากการ ปลูกปนู่นนี่นั่นเขียนหรดาล ปิดทองทำลักเช็ดปิดทองเอาน้ำล้าง โอ้โห เอามาตั้งดู ไอ้ที่เอามาเป็นตัวอย่าง ผ่านกระบวนการมาเนี่ยเอาไปเผาทิ้งก็ได้ มันโคตรทุเรศเลยเพราะอะไรมันไม่มีคุณค่าเลย แต่ว่าไอ้ที่อธิบายมาจนกระทั่งมาได้ดอกนี้แม่งยืดยาวมาก คนก็ไปหลงติดความยืดยาวนั้นแต่ว่างานออกมาเนี่ยห่วยแตกมากเลยนะ คือไม่สวยเลยไม่เป็นสับปะรด ผมจำติดตาเลยนะตอนเด็กๆมัธยม นะ ครูพาไปดูอะไรก็จำไม่ได้แล้วที่ไหนก็ไม่รู้ เขาก็มีงานจัดแสดงโอ้ยลายรดน้ำโอ้โห แล้วสุดท้ายมามีดอกพุตานอยู่ดอกเลวเลวบอกเนี่ยเป็นผลมาจากกระบวนการนี้ผมมีความรู้สึกกูก็ไปทิ้งก็ได้ ทำทำบ้าเลย ไม่มีค่าเลยเออถ้าเกิดว่าสุดท้ายมันเป็นวัดเซิงหวายนี่ แต่ว่าคุณ เชื่อไหมว่าวัดเซิงหวายนะไม่มีทางอธิบายอย่างที่คุณพูดได้เพราะนั้นไอ้ดอกไม้เฮงซวยดอกเดียวจากกระบวนการนี้กับวัดเซิงหวายเนี่ยมันมีค่าไม่เหมือนกัน ไอ้เนี่ยมันคู่ความยุ่งยากเนี่ยคู่ควรกับผลงานที่ออกมาอย่างวัดเซิงหวายตู้พระธรรม แต่อีดอกที่คุณเอามาทดลองให้เด็กดูเนี่ยมัน เลวทรามเนี่ยมันไม่คู่ควรกับกระบวนการยุ่งยากนี้เลยนะ ถ้างั้นกูเอา ทองมาปิดๆแล้วกูเขียนดำทับไปเป็นพื้นดีกว่าที่มึงทำอีกสวยกว่าด้วย ตกลงเราต้องการชิ้นงาน ที่มันให้คุณค่าหรือว่าต้องการกระบวนการที่มันยุ่งยากเนี่ย ต้องการอะไร เหมือนอาจารย์ บอกวันนี้อาจารย์ขับรถไป กรุงเทพ ฉันนี่จะเดิน เดินไป สุดท้าย สุดท้ายเนี่ย อาจารย์ก็บอกฉันนี่มีคุณค่าในการอย่างงู้นพูดเพราะฉันเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นนั่นแต่เป้าหมายคือถึงกรุงเทพนะแล้วคุณไปเห็นอะไร โอ้ยฉันเห็นหมดเลยเนี่ยบางทีแวะข้างทาง ช้อปปิ้งก็มีคนเฒ่าคนแก่ผมเห็นเขาฆ่ากันข้างทางรถชนกันก็มี แกขับรถไปไม่ได้เห็นเลยฉันได้เห็นอ้าวแต่ว่าโจทย์เขาบอกให้ไปกรุงเทพนะ แล้วมึงไปทำอะไรเนี่ย มันไม่มีค่าเลยนะคุณถึงกรุงเทพคุณอีกวันหนึ่งนี่เขาไปทำอะไรตั้งเยอะแยะแล้ว มันกลายเป็นอย่างนั้น คือยุ่งยากแทบตายแทนที่จะได้ของดี มันกลายไปได้ของเลวแล้วกูจะมันก็ไม่ได้เลื่อมใสนี่ เออถ้ายุ่งยากนี่มันเป็นวัดเซิงหวายนี่โอ้โห อืม แต่สุดท้ายคุณอธิบายวัดเซิงหวายได้ไหมไอ้คนที่จะอธิบายให้เห็นค่า คุณอธิบายให้มันต่างจากไอ้ดอกไม้เฮงซวยดอกพุตานดอกเดียวที่คุณทำนะ ว่าต่างกันยังไงไม่ได้นะพระนวัดเซิงหวายมีคุณค่าที่อะไรในเมื่อโปรเซสยุ่งเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน แต่ไอเนี่ยคุณพูดจนกระทั่งมันมีค่าจากยุ่งยากอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่มีค่านะ เวลาเขาเสพเนี่ยเขาไม่ได้เสพตรงนั้นนะถึงตรงนั้นจะมีส่วนในการ ในการที่จะสร้างสรรค์มันก็ตามใจ เหมือนอาหารอร่อยนะเขาไม่ตามไปดูหรอกว่าคุณขุดกระชายมาจากกอไหนวะ กอนี้ไม่ใช่กูว่ากอนี้เถียงกันอยู่นั่นกอไหนกันแน่กูกอไหนก็ช่องหัวมันอร่อยอยู่นั่นแล้วไง บางทีบางเรื่องเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งมันคนคนละกรณีกับที่ว่าในแก้วใบนี้ มันสิบห้าบาทเองนะเนี่ย ใช่ไหม แต่อันเนี้ยสมเด็จพระเทพทรงใช้มา โอ้โหมันคุณค่ามันต่างอ่ะไอ้นี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่งานศิลปะไทยเนี่ยไอ้คุณค่าในแง่ที่ว่า มันเราจะบอกให้มันมีคุณค่าเนี่ย เราจะพูดยังไงมันไม่ใช่แค่เพราะว่ามันทำยากอย่างเดียวนี่ ทำยากก็ไม่กูไม่ทำทำยากกูทำง่ายๆทีแล้วสวยเท่ากันเอาไปนู่นเองนะ ที่กุฏิหลวงพ่อที่ตรงรับแขกเห็นเครื่องเฟอร์นิเจอร์ที่ที่กุฏิไหม มีตู้ลายรดน้ำลายทองเต็มเลยนะ มันทำไงจะเป็นสติ๊กเกอร์ ทำว่าเวลาเราเสพเราได้อะไร มันก็เสพได้สองอย่างคือหนึ่งอาจจะเป็นของไม่ดี ทำเลียนแบบพอให้มันมีท่าทีสอง มันสร้างสรรค์ด้วยอีกวิธีหนึ่งโว้ยเอาเป็นพอเป็นบรรยากาศเอานี่มันกลายไม่มีค่าขึ้นมานะ บางทีมันต้องทำให้เห็นถึงว่ามันเหมือนเมื่อกี้ทำให้มัน harmony ไปเลยหรือทำให้มัน contrast ไปเลย คือประกาศให้มันรู้ว่ามันต่างหรือว่าทำไปอำพรางให้มันกลมกลืนอย่างเงี้ยอย่างระหว่างเส้นพื้นตรงกับเส้นโค้ง ของกรอบหน้าต่าง <laughs> พูดพูดอะไรก็ไม่ถึงสิ่งที่จะ ไม่ถึง ไม่รู้จะพูดตกแต่งยังไง เพราะมันมีเป้าหมายอยู่ที่ตัวอาคาร ตอนนี้คนสมัยในสมัยโบราณมันอาจจะไม่ได้แยกอาชีพว่าใครเป็นหน้าที่อะไรนะก็พูดรวมๆว่าช่าง อ้าวสมัยก่อนไอ้ ไตเติ้ลบล็อกข้างๆนี้เขาเดี๋ยวนี้ยังใช้เทศบาลนะช่างสถาปนิกช่างวิศวกรรม ช่างศิลปกรรมช่างประปาช่างงานระบบเขาพูดงี้นะเขาใช้คำว่าช่างขึ้นหน้าหมดเลยนะ ทีนี้ว่าเอ๊ะ แล้ว อย่างในสมัยโบราณที่ผ่านมามันเป็น เรื่องระบบการบริหารงานมั้ง อย่างงานหลวงเนี่ยสมุหะพระกลาโหมถ้าอาจจะเป็นแม่แรงทำงานดูแล มันงานมันดำเนินไปได้ยังไงการใช่ไหมองค์กรมันรวมกันแล้ว เอ่อการบริหารงานนะ